ายตัวน่ะ
กรณีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ชื่อปริยากร พรหมทอง ได้โพสต์ข้อความและรูปเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับตนเอง ว่ารู้สึกผิดหวังช่วยกันแชร์ด้วย หลังจากพบตัวพยาธิหรือตัวปลิง จากสาหร่ายจากตลาดลำทับ ผู้สื่อข่าวจึงเดินทางติดต่อไปยังเจ้าตัว เพื่อทราบเรื่องที่มาที่ไปของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทราบชื่อต่อมาคือนางสาวปริยากร พรหมทอง อายุ สี่สิบแปด ปี ชาวตำบลทุ่งไทรทอง อำเภอลำทับ จังหวัดกระบี่ ซึ่งทางเจ้าตัวเองเล่าให้ฟังว่าเมื่อช่วงเย็นของวันที่ สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมา ได้ไปซื้อสาหร่ายทะเลมาจากแม่ค้าในตลาดลำทับจำนวน สองถุงถุงละ สี่สิบ บาท โดยตั้งใจว่าจะซื้อกลับมาทานกับน้ำพริกให้อร่อย เมื่อมาถึงบ้านก็ได้แกะใส่ถ้วยทันที ลูกชายที่นั่งทานข้าวอยู่ก่อนแล้วก็หยิบขึ้นมากินไปจนอิ่ม จากนั้นตนเองก็มานั่งกินต่อ พร้อมกับตักข้าวใส่จานและหยิบสาหร่ายขึ้นมาจิ้มน้ำพริก ทานไป สองถึงสาม คำ ก็เหลือไปเห็นตัวอะไรไม่รู้สีดำๆ คล้ายกับปลิง ตัวเท่ากับก้านมะพร้าวยาวประมาณ สอง เซนติเมตร คลานอยู่กับสาหร่าย เห็นแล้วจึงรู้สึกขยะแขยงจนอ้วกแทบพุ่ง พร้อมกับได้หยิบไปทิ้งในถังขยะทันที และคงจะเข็ดหลาบไม่กล้าซื้อสาหร่ายมากินไปอีกนาน นางสาวปริยากรเล่าด้วยว่า เมื่อตอนเที่ยงที่ผ่านมาได้หยิบถุงบรรจุสาหร่ายขึ้นมาดูอีกครั้ง พบว่าตัวประหลาดดังกล่าวนั้นก็ยังคงไม่ตาย เกาะอยู่ที่สาหร่าย ยอมรับว่าขยะแขยงมาก รู้สึกเป็นกังวล เพราะตนเองและลูกชายได้ทานเข้าไปแล้ว ไม่รู้ว่าจะติดเข้าไปในท้องหรือไม่ และจะเป็นอันตรายหรือไม่ อยากให้ผู้ที่รู้นั้นช่วยออกมาบอกด้วย เพื่อให้คลายความกังวลเพื่อจะได้คลายความกังวล และการที่นำเรื่องราวมาโพสต์บน เฟซบุ๊ก ไม่ได้หวังทำร้ายใคร เพียงแค่อยากเตือนคนที่ชอบทานสาหร่าย ให้ดูดีๆก่อนที่จะซื้อ